สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel สำหรับคลิปนี้ก็เป็นซีรีส์เล่าเรื่องราวในพุทธศาสนานะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีคลิปดังในสื่อออนไลน์มาก เรื่องราวเกี่ยวกับบทพาหุงต่างๆของพระพุทธเจ้า นับทำให้เป็นที่สนใจมากขึ้นนะ แต่ว่าบางเรื่องที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับหลักฐานชั้นปฐมภูมิก็ได้นะครับ ในคลิปก่อนหน้าผมก็นำเสนอไปแล้วในเรื่องของพระพุทธเจ้าโปรดมเหสวนหรือว่าพระศิวะ และแท้จริงแล้วเนี่ยแม้ว่าหน้าปกจะเป็น versus battle แต่แท้จริงแล้วเป็นตำนานสาธุการไม่ได้สู้กันจริงๆครับแค่เล่นซ่อนหาเฉยๆ และเนื้อหาก็เป็นตำราชั้นหลังทั้งสิ้นนะคล้ายๆกับเรื่องการโปรดปากาพรมก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ และต่อไปนี้จะเป็นซีรีส์ของบทพาหุงนะครับว่าแต่ละบทเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคนก็เลยงงว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าไปสะดุ้งอะไรมารนะครับ จริงๆแล้วสะดุ้งเนี่ยคือไปทำให้มารสะดุ้งอันนี้เป็นคำกริยานะครับ จริงๆมารต่างหากที่สะดุ้งพระพุทธเจ้า เรื่องของพญามารเนี่ยมีคนถามเข้ามาทีๆมาก ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวของพญามารก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าชนะมารครับสำหรับบทพาหุงที่เราได้ยินบ่อยๆตามงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีหรือว่างานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ จะได้ยินพาหุงอยู่บ่อยๆนะครับ ที่มาของบทสวดพาหุงเนี่ยก็มาจากภิกษุชาวลังกา มีนามว่าสุมนติสสะ แท้จริงแล้วบทพาหุงเนี่ยมีชื่อเต็มว่าชัยมังคละอัตถกถา อัตถะก็คือ 8 ครับ แปลว่าคาถาถวายชัยชนะทั้ง 8 คาถา ล้วนแต่เป็นชัยชนะของพระพุทธเจ้า และชื่อที่เรียกเป็นชื่อเล่นง่ายๆ ก็คือพาหุงนั่นเองครับ ได้เข้ามาในสยามช่วงรัชกาลที่ 3 และพระวชิรญาณมหาเถระ ซึ่งก็คือรัชกาลที่ 4 ขณะทรงผนวดอยู่ ดังนั้นเนี่ยที่มาของพาหุงทั้ง 8 เนี่ย original ก็มาจากศรีลังกานั่นเองครับสำหรับพาหุงบทที่1เนี่ยเนื้อเรื่องก็คือพญามารได้เนรมิตแขนขึ้นนับพันแบบพนาศูนย์ขี่ช้างชื่อว่าครีเมคละมาพร้อมกับกองทัพมารแล้วก็ส่งเสียงร้องดังมาก พระพุทธเจ้าทรงระลึกด้วยทานบารมี ก็เลยเอาชนะมารด้วยการทำให้แผ่นดินเนี่ยเป็นพยาน และภาพวาดของบทนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม ใช้คลื่นน้ำซัดทลายทำให้กองทัพมารเนี่ยโดนน้ำพัดแล้วก็พินาศสิ้นครับ ทีนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของพญามารนะครับคำว่ามารเนี่ยก็มีหลายความหมายเอามากๆ มีทั้งแบบนามธรรมและบุคคล เรียกว่ามารทั้ง 5 อันได้แก่ 1 ก็คือกิเลสมารกิเลสมารเนี่ยก็คือกิเลสของมนุษย์นะก็คือโลภโกรธหลงนี่แหละไม่ใช่มารที่เป็นตัวบุคคลแต่อย่างใดครับ อันที่ 2 ก็คือขันธมารก็คือขันธ์5นะชีวิตเราที่เป็นทุกข์เนี่ยก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่ยั่งยืนก็เลยเป็นมารอีกรูปแบบครับ อันที่ 3 คืออภิสังขารมารคำว่าสังขารเนี่ยคือสิ่งที่ปรุงแต่งนะฮะคือ time space ที่เราอยู่นี่แหละ พูดภาษาง่ายๆที่สุดก็คือ เมื่อไหร่ที่มีมิติเวลาหรือ time space ขึ้นมา ก็จะเรียกว่าระบบสังขารและเกิดการเสื่อมสลายลงทันที ดังนั้นอภิสังขารหรือ Time Space ที่สัตว์ลงมาเกิดเนี่ยก็คือมารรูปแบบหนึ่งเพราะว่าสังขารเนี่ยเป็นระบบที่มีการเสื่อมสลายผิดกับนิพพานครับอันที่ 4 คือเทวบุตรมาร มารในที่นี้คือเทวดาในชั้นที่ 6 อันนี้ก็คือพญามารแท้ๆที่เป็นตัวบุคคล และขอให้เข้าใจกันใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วมารเนี่ยเป็นเทวดา ซึ่งจะผิดกับอสูรกายหรือว่าพวกเปรต ส่วนอสูรก็คือเทวดาที่รบแพ้พระอินทร์แล้วก็โดนตบเกรียนหล่นจากเขาพระสุเมนไปนะเรียกว่าอสูรนั่นเองครับแต่ว่ามารหรือพญามารเนี่ยก็มีเพียงคนเดียว และยิ่งใหญ่ที่สุดในกามภพสามารถครอบงำจิตใจคนอื่นได้ ถ้าหากมีกิเลสอันน้อยนิดก็สามารถแทรกได้ แม้แต่พกาพรหมในพรหมโลกก็มีอหังการเพียงน้อยนิด มารก็สามารถแทรกจิตได้เช่นกัน หรือแม้แต่พระโสดาบันแบบพระอานนท์เนี่ยก็สามารถโดนมารแทรกจิตได้เช่นกันครับ พูดง่ายๆคือพญามารเนี่ยมีความสามารถคล้ายๆกับบาบิดี้ในดราก้อนบอลหากมีกิเลสหลุดลอดมานิดเดียวเนี่ยก็สามารถสิงความคิดได้ด้วยครับอันที่ 5 ก็คือมัจจุมาร มารอันนี้ก็คือความตายหรือว่า Death อันนี้ก็ไม่ใช่ Mistress Death แบบในมาเวลแต่อย่างใดนะครับ มารในที่นี้ก็หมายถึงความตายที่เป็นนามธรรมนั่นแหละครับ เพราะยังไงมนุษย์ทุกคนหากยังไม่บรรลุนิพพานก็หนีความตายไม่พ้นครับ ดังนั้นมารทั้ง 5 รูปแบบก็มีเพียงเทวบุตรมารเท่านั้นที่เป็นเทวดาชั้น 6 นะคือ the big ของกามภพ และถามว่าทำไมตัวร้ายมาเป็นเทวดาได้นับเพราะว่าเขาก็มีกรรมดีเหมือนกัน ในทางกลับกันเมื่อได้ดีมากเขาก็เลยมีอหังการสูง ไม่ต้องการให้คนอื่นมาแข่งบารมีด้วย เพราะตัวพญามารเองก็ต้องการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเช่นกันและการที่มาป่วนเจ้าชายสิทธัตถะเป็นระยะระยะ ก็เพราะว่าพญามารไม่ต้องการให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ ตามสำนวนครับคือมารไม่มีบารมีไม่เกิด นับว่าจริงๆแล้วพญามารประโยชน์ก็คือทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงฤทธิ์ทำให้ทุกคนได้เห็นลีลาอภินิหารบุญบารมีนะครับ เอาจริงๆแล้วคำว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดเนี่ยคำว่ามารไม่น่าเอามาใช้กับคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าคนชั่วที่เป็นมนุษย์เนี่ยอย่างมากก็อสูรหรือเปรตเท่านั้นนะฮะเทียบกับพญามารไม่ได้เลยนะพญามารนี่ระดับเทวดาเลยนะ แต่คนไทยก็มักสับสนนะครับว่ามารคือปีศาจร้ายทั้งที่จริงๆแล้วมารเป็นเทวดา จริงๆแล้วมารเนี่ยก็มีส่วนคล้ายๆกับลูซิเฟอร์ในคริสต์หรือว่าโลกิในตำนานนอร์สเหมือนกันนะครับโลกินี่อยู่ในกลุ่มเทพนะแต่แบบโลกิเนี่ยเรียกว่าจาชินหรือว่าเทพชั่วร้ายมากกว่าครับในตัวพญามารเองเนี่ยก็สามารถกลับตัวกลับใจได้เช่นกันเพราะว่ายังมีความดีอยู่มากซึ่งจะผิดกับลูซิเฟอร์หรือว่าเมลคอร์ใน The Lord of the Ring ครับและสลับตำแหน่งมารนี้ก็ระบุชัดเจนนะครับว่าไม่มีสตรีที่เป็นพญามารมีแต่ลูกสาวพญามารเท่านั้นซึ่งลูกสาวพญามารก็ไม่ใช่พญามารครับก็เป็นเทวดานี่แหละแต่อยู่ฝั่งพญามารดังนั้นเนี่ยคำว่านางมารร้ายก็เลยไม่มีจริงเป็นแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้นอย่างมาราในเรื่อง Oh My God Days อันดักอายุนะครับก็ชัดเจนแหละครับว่ามาราจากเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากคำว่ามารแบบไม่ต้องสงสัยแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็แทนมารด้วย demon ไปหมดนะไม่ว่าจะรากสดปีศาจอสูรอสุรกายเปรตเนี่ยก็แทนด้วย demon ไปหมดครับเป็นปัญหาของเรื่องการตีความที่ไม่ลึกมากพอสำหรับฝรั่งกับอินเดียครับสำหรับพญามารเองเนี่ยก็มีการปรากฏตัวก่อนตรัสรู้ดังนี้นับครั้งแรกคือพญามารเนี่ยออกมายั่วยุตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะออกจากพระราชวังพญามารก็มายั่วยุว่าอย่าออกไปเลยนะอยู่ในวังเนี่ยก็สบายดีอยู่เป็นจักรพรรดิราชสบายกว่าเยอะนะพูดสาธยายยืดยาวแต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะสนใจแต่อย่างใด แต่ท้ายที่สุดแล้วพญามารก็ต้อง teleport หนีไปเพราะยั่วยุไม่สำเร็จ ครั้งที่ 2 ก็คือตอนที่เจ้าชายเนี่ยบำเพ็ญทุกกริยาพญามารก็มายั่วยุอีกว่าจะมาเพ่นหนักๆไปทำไมตายเปล่าๆแต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะก็สวนกลับไปว่าจะสู้ไม่ถอยพญามารก็เลย warp หนีหายไปอีก และครั้งที่ 3 ก็คือเรื่องราวในพาหุงนะในวันตรัสรู้เนี่ยพระโพธิสัตว์นั่งใต้ต้นไทรที่อุรุเวลาเสนานิคม ในเวลานั้นเนี่ยนางสุชาดาก็เอาข้าวมาทุปายาตมาถวาย เพราะนึกว่าพระโพธิสัตว์เป็นเทวดา ดังนั้นนี่คืออาหารมื้อก่อนตรัสรู้ จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็เอาถาดไปลอยน้ำถ้าหากว่าตรัสรู้ก็ขอให้ถาดนี้ลอยน้ำด้วย ซึ่งถาดเนี่ยก็ติด speed ลอยทวนน้ำจริงๆ อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็แล้วแต่ท่านกันละกันนะครับ ผมแค่เล่าตามตำนานเท่านั้น แล้วถาดอันนี้ก็หล่นอยู่ในบาดาลที่อยู่อาศัยของกาลนาคราช จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตั้งความมุ่งมั่นว่าถ้าไม่ตรัสรู้เราจะไม่ลุกขึ้น และณเวลานั้นเองนะครับพญามารเห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะตรัสรู้เพื่อหนีจากอำนาจของตน ก็บอกว่าไม่ได้ต้องทำให้ลุกขึ้นได้ จึงมีคำสั่งรวมพลบรรดาเสนารวมทัพก็รวมพลเพื่อยกกองทัพไปล้อมไว้ กองทัพของพญามารเนี่ยคลุมกว้างมากก็คือยาว 12 โยชน์นะถ้าอยากรู้หน่วยก็เอา 16 คูณเข้าไปก็จะเป็นกิโลเมตร ซึ่งทัพของพญามารเนี่ย 192 กิโลเมตร กว้างคูณยาวก็เท่ากับ 36,864 ตารางกิโลเมตรนะครับ ถ้าไซส์ของกองทัพพญามารเท่านี้จริงก็เท่ากับว่าใหญ่กว่าจังหวัดหลายจังหวัดในไทยอีกนะครับ เช่นโคราชก็มีพื้นที่ถึง 24,494 ตารางกิโลเมตร แต่กองทัพพญามารเนี่ย 36,864 นะครับ แต่เอาหน่าตำรามันว่าอย่างนี้นะครับ กองทัพพญามารเนี่ยใหญ่กว่าโคราชอีกนะครับ พญามารก็ขี่ช้างมีชื่อว่าคิริเมขละสูง 150 โยชน์หรือว่า 2,400 กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของ Death Star ใน Star Wars อีกนะครับ กองทัพพญามารและบริวารต่างๆ พวกบริวารก็เป็นอสูรกายครับ หน้าสัตว์ต่างๆ เหมือนมิโนทอร์บ้างกวางบ้างสิงโตหน้าหมูนะ และก็หน้าสัตว์ต่างๆ รวมถึงยักษ์ปีศาจล้อมพระโพธิสัตว์เอาไว้ ขณะนั้นเองเทวดาในหมื่นจักรวาลเนี่ยพระอินทร์ก็เป่าสังขึ้นเพื่อสรรเสริญพระพุทธเจ้า แต่เมื่อกองทัพพญามารมาถึงเนี่ยก็สั่นสะเทือนโครมโครมโครมมาก พระอินทร์กับคณะเทวดาก็ไปอยู่ขอบปากจักรวาล <laughs> อันนี้ก็ไม่ต่างจากฮินดูเท่าไหร่นะครับ ก็เผ่นแนบไปหมด เพราะว่าพญามารเนี่ยใหญ่สุดในกามภพแล้ว พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าจะใช้บารมีทั้ง10เนี่ยที่บำเพ็ญมาปัดเป่าออกไป คราวนี้การไฟท์ของพญามารกับพระพุทธองค์ก็เริ่มต้นขึ้นนะเริ่มแรกสุดเนี่ยพญามารก็เริ่มดูเอลก่อน ก็บันดาลลมที่สามารถเป่าภูเขาสูง3โยชน์ได้ แต่ก็ทำอะไรบาริยบุญของพระพุทธเจ้าไม่ได้ครับ คราวนี้พญามารก็ใช้ฝนหาใหญ่บ้าง แต่พระโพธิสัตว์มีบาริยบุญอีกเช่นเคยนะพระโพธิสัตว์ก็เลยไม่เปียกเลยแม้แต่น้อย พญามารก็เลยเรียกฝนหิน อันนี้ก็ย่อมแสดงว่าพญามารเนี่ยสามารถเรียกอุกกาบาตได้ แน่นอนนะครับว่าบาริยบุญของพระพุทธเจ้าก็ทำให้อุกกาบาตพวกนี้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไป คราวนี้พญามารก็ใช้ท่าเดียวกับคิงในเซเว่นซินครับ ก็เรียกฝนหาอาวุธนะมีทั้งลูกศรมีทั้งดาบนี่แหละ แต่เมื่อพุ่งไปหาพระโพธิสัตว์ก็เจอบาเรียบุญศักดิ์สิทธิ์นะครับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ทั้งหมดนะบาเรียบุญนี้คือเวทมนต์ต่อเนื่องที่บำเพ็ญมาหลายอสงไขยก็เลยทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ครับพญามารเนี่ยยังไม่ยอมแพ้ ก็ปล่อยฝนถ่านเพลิงออกมา อันนี้คือ meteor ติดธาตุไฟ แต่ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์อีกครับ เมื่ออุกกาบาตไม่ได้ผลคราวนี้ก็เป็นลูกใหญ่ขึ้นแบบฟูจิโทระนับก็เป็นถ่านไฟไหม้ลุกโพลงแต่ก็กลายเป็นฝุ่นไม้จันทน์ไปอีก ซึ่งพญามารก็ไม่ได้ยอมแพ้ คราวนี้ก็เลยบันดาลให้ฝนทรายแล้วก็ติดธาตุไฟด้วยร่วงลงมา แต่ก็เจอบาเรียบุญศักดิ์สิทธิ์ทำให้เป็นดอกไม้ทิพย์อีกพญามารเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ คราวนี้ก็บันดาลให้ฝนตกเป็นโคลนร้อน ไอ้คำว่าโคลนร้อนเนี่ยผมว่าเป็นแมกมานะครับ แต่ที่ใช้ฝนร้อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นภาษาในสมัยนั้น เพราะบรรยายว่ามีทั้งควันและเปลวไฟ เข้าใจว่าพญามารเนี่ยสามารถปล่อยแมกมาได้ด้วย แต่แล้วมันก็กลายเป็นของหอมที่ชโลมพระบาทพระพุทธเจ้าไป สุดท้ายแล้วพญามารก็ใช้ก๊าซฟิวความมืดฮะ มืดไปหมดมองไม่เห็น แต่แล้วพระพุทธองค์ก็มีรัศมีส่องสว่างขึ้น เป็นเอฟเฟกต์ของแสงสว่างขจัดความมืดทำให้ก๊าซความมืดของมารเนี่ยสลายไปพญามารเนี่ยใช้มาน่าจนหมดแล้วก็บอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วมาน่าหมดนะครับ เกิดความกลัวขึ้นมา ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ทำอะไรพระพุทธองค์ไม่ได้ แล้วก็บอกลิ่วล้อว่าเฮ้ยไปจับพระโพธิสัตว์สิ พร้อมกับชี้หน้าว่าสิทธัตถะเจ้าจงลุกออกเดี๋ยวนี้นั่นมันบัลลังก์ของข้า แต่พระโพธิสัตว์ก็บอกว่าแบบท่านมีใครเป็นพยานในทานบารมีหรือเปล่า บรรดาลิ่วล้อกี้กี้ของพญามารก็บอกว่านายของเราเนี่ยทำบุญมาเยอะพญามารก็เลยถามว่าสิทธัตถะแล้วท่านล่ะใครเป็นพยานในทานบารมี พระพุทธองค์ก็พูดถึงตอนที่เป็นพระเวสสันดร และบอกว่าครั้งนี้เราจะมีแผ่นดินเป็นพยาน ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยให้ปัตตภีหรือโลกใบนี้เป็นพยานในการบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว
これがザ・ワールドだ。
และก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นเหมือนผลกุระกุระก็ทำให้กองทัพของพญามารเนี่ยสิ้นท่า และน่าสังเกตว่าอรรถกถาเนี่ยไม่มีเรื่องของพระแม่ธรณีบีบมวยผมเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเสียงดังจากแผ่นดินว่าสิทธัตถะท่านได้ให้มหาทานสูงสุดแล้ว คือการบริจาคลูกและเมียด้วย ก็ทำให้ช้างยักษ์ของพญามารที่สูง 2,400 กิโลเมตรล้มตึงคุกเข่าลงบรรดาตัวกี้กี้ที่เป็นริ้วล้อของพญามารก็กระโดดหนีกระเจิดกระเจิงหมด และพญามารก็หนีตามลูกน้องไปด้วย และระหว่างทางก็ทำเครื่องประดับตกหล่นไปหมด และไม่มีใครเก็บแก้วแหวนเงินทองอีกแล้ว บรรดาเทวดาก็เห็นกองทัพมารหนีไปก็เลยดีใจนะพร้อมกับประกาศบอกกับพวกพญานาคในชัยชนะของพระโพธิสัตว์ พญานาคก็บอกกับพญาครุฑพวกพรหมเนี่ยก็เล่าต่อๆกันไปว่าในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะก็ชนะแล้วนะมาบูชาในชัยชนะกันเถิด และพวกเทวดาก็ทำแบบหนังแขกครับ ก็โปรยดอกไม้บูชาในชัยชนะของพระโพธิสัตว์ในคราวนั้น และไม่นานเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากได้พิจารณาธรรมต่างๆอริยสัจสี่นับพระพุทธเจ้าก็เห็น See True World หมื่นโลกธาตุและได้ตรัสรู้ในรุ่งอรุณครานั้นเอง เหตุการณ์นี้ก็เกิดแผ่นดินไหวถึง 12 ครั้งเลยทีเดียวครับ เรื่องราวของพระพุทธเจ้าสะดุ้งมารหรือว่าชนะมารก็มีเท่านี้อ้าวแล้วไม่มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมเลย และเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมาจากไหนนะครับ เรื่องราวนี้น่าจะมาจากปฐมสมโพธิกถา เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสวัดเชตุพน ซึ่งคตินี้น่าจะมาจากพม่าหรือมอญอีกทีนะฮะซึ่งอาจจะปนๆกันไประหว่างมหายานกับเถรวาท ในขณะที่อรรถกถาประธานสูตรก็ระบุเพียงว่าพระแม่ธรณีทำให้แผ่นดินไหวแล้วก็มารสะดุ้ง และก็หนีไปพร้อมกับบริวารณคราวนั้นเอง ไม่มีเรื่องของพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ และนี่คือที่มาที่ไปของพระพุทธเจ้าสะดุ้งมาร ปางนี้ก็มีชื่อว่าปางมารวิชัย ก็จะเป็นพระพุทธรูปเอานิ้วชี้ลงแผ่นดินเป็นที่มาของปางนี้เองนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปทุกปางเนี่ยมีที่มาที่ไปหมดนะฮะไม่ใช่สักจะปั้นก็ปั้นนะครับล้วนแต่เป็นเรื่องราวในพระไตรปิฎกเท่านั้น ส่วนจะจริงเท็จอย่างไรเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ และน่าสังเกตว่าเรื่องราวของพญามารที่ป่วนพระพุทธองค์เนี่ยก็คล้ายๆกับกามเทพอย่างมาก และน่าสนใจว่าชื่อหนึ่งของกามเทพก็คือมารา เข้าใจว่ากามเทพกับพญามารน่าจะเป็นคนเดียวกัน ซึ่งศาสนาฮินดูเขามองว่าถ้าไม่มีมารหรือกามเทพก็ไม่มีการเกิดไม่มีการร่วมรัก ไม่มีการเสพสังวาสกันขึ้น ในขณะที่พุทธเนี่ยปฏิเสธการเกิดครับ เพราะว่าเน้นการเข้านิพพานมากกว่านั่นเองครับเอาละครับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าสะดุ้งมารอันเป็นเนื้อหาของพาหุงบทแรกก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับซีรีส์นี้ก็จะมีอีกแน่นอนทั้ง 8 เหตุการณ์นะครับ ดังนั้นก็เลยอีก 7 เรื่องเท่านั้นก็ไว้ติดตามกันต่อนะครับ มาถึงตรงนี้เล่าจนคอแห้งแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดซับกดกระดิ่งเพื่อเห็นข้อความก่อนใครเพื่อน และคนโพสต์ก่อนเพื่อเป็นข้อความล่าสุดด้วยนะครับ สวัสดีครับ